สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมแสนล่าพันธราดลอีกแล้วมาพบกับท่านแต่วันนี้ต้องเรื่องราวนั้น เป็นสิ่งที่ผมนั้นมหัศจรรย์เป็นอย่างยิ่งเพราะว่าไปเก็บเรื่องราวที่ท้องถิ่น และท้องถิ่นอันนี้นั้นมีเป็นคำขวัญที่เขาเรียกว่า ส้มเกลี้ยงฉ่ำโป่งขามขลังมันเป็นอย่างไรครับเหมือนเป็นสดๆร้อนๆแล้วก็เอาไปเก็บเป็นภาพมาประทับอกประทับใจช่วงนี้นั้นจึง ต้องให้พวกเราชมปล่อยเสียงยาวๆด้วยการครับท้องถิ่นของไทยครับ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เนี่ยข้าพเจ้านายรัฐพลกวินตาเป็นตัวแทนของครูบามหาวรกรพุทธายาโน เดี๋ยวนี้ก็อัญเชิญเหรียญแก้วไปปฏิบัติ ไว้ที่ม่อนหินแก้ว และห้วยเกียง รีสอร์ทพรหมณี3ที่ก็ขอเชิญ เจ้าที่เจ้าทาง <coughs> ให้เปิดทาง ขอให้ ข้าพเจ้าได้นำเหรียญแก้ว ขึ้นไปประดิษฐานที่วัดม่อนหินแก้ว และ
สักเค กาเม จารูเป คิริสิขรตเตจันตลิเค วิมา เน ทีเป รัเท จะคาเม ตรุวนะคหะเน เคหะวัทุมหิเขต เต ภุมมาจายันตุ เทวา ช Jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā.
ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมนั้นแสนหล้า พันธราดลมาถึงนี่ครับ เรียกอ่างแม่แก่ง มีอะไรครับที่นี่ หมู่บ้านแม่แก่งอยู่ที่ตำบลแม่ถอด อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง ขณะนี้ครับมีสิ่งที่ยืนยันได้ว่าผมนั้นมาเจอสิ่งที่ดีงาม ที่เห็นด้านหลังผมนี้ก็คือมีประชาชนหรือคนในท้องถิ่นอำเภอแม่แก่งและละแวกครับ มาขุด ที่เรียกว่ามาขุด ผมเรียกว่ากายธาตุศักดิ์สิทธิ์แห่งจักรวาล หรือแก้วโป่งข่ามเมืองเถินครับ แอ่งเหล่านี้นั้นเป็นเรื่องราวที่เล่าขานกันมาอย่างไม่หยุดหย่อนเลย มีเรื่องราวตำนานกว่าหลายสิบปีว่า แก้วโป่งข่ามของเมืองเถินนั้นศักดิ์สิทธิ์ แก้วโป่งข่ามของเมืองเถินนั้นสร้างคุณูปการที่ยิ่งใหญ่ให้กับคนเมืองเถิน ทั้งการสร้างเรื่องของความเชื่อมั่น เรื่องของโชคลาภ เรื่องของสิ่งที่เป็นเรื่องของสิ่งที่จะทำให้อำนวยความสะดวก ให้โชคดี มีชัย แคล้วคลาด เหล่านี้ครับ สิ่งเหล่านี้นั้นทำให้เราได้มองเห็นถึงว่า วันนี้วิถีของคนเมืองเถินกับกายธาตุศักดิ์สิทธิ์แห่งจักรวาล หรือแก้วโป่งข่ามเมืองเถินนั้น จึงเป็นคู่ขนานที่เดินกันมาอย่างไม่รู้ลืม และวันนี้ครับ สิ่งหนึ่งที่ผมนั้นมีโอกาสได้นำถึงสถานที่แห่งศักดิ์สิทธิ์แห่งที่เรียกว่าเป็นสถานที่แห่งการที่สร้าง สิ่งที่จะสร้างถึงทั้งรายได้ สร้างถึงความปิติยินดี และสร้างถึงความเจริญรุ่งเรืองในเรื่องของความมั่นคง ในเรื่องของสิ่งที่เป็นเรื่องของการยึดเหนี่ยวทางจิตใจครับ และวันนี้ผมนั้นต้องขอขอบคุณหลายท่านครับที่พาผมมา ทั้งไม่ว่าจะเป็นของที่สิ่งหนึ่งที่ผมนั้นตื้นตันใจก็คือคุณลุงยืนครับ ขับรถมาอย่างที่เรียกว่าทะมัดทะแมง ต้องขอบคุณ ท่านครูบาวรากร นะที่ท่านนั้นถือว่าเป็นอริยสงฆ์ ของคนเมืองเถิน เพราะว่าเป็นถึงเรื่องราวของการที่จะสร้างสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าแก้วโป่งขามสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจของคนเมืองเถินอย่างไม่รู้ลืมและไม่เลือนลางออกไปจากหัวใจของคนเมืองเถินและวันนี้ครับ สิ่งเหล่านี้นั้นเรากำลังจะพูดถึงเรื่องหนึ่งที่จะทำให้ท่านผู้ชมนั้นเกิดความปิติยินดี ตามเรื่องราวของแก้วโป่งขาม แก้วโป่งขามเป็นตำนานที่ยิ่งใหญ่และ เกรียงไกรและอลังการ ผมมั่นใจว่าจะอยู่ ยั้งยืนยงว่าถึงเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์วันนี้เรามาดูเรื่องราวมากมายเลยครับ และจะสอบถามถึงสิ่งที่ สร้างถึงตำนานแห่งความศักดิ์สิทธิ์แห่งจักรวาลแก้วโป่งขามเมืองเถินครับ
วันนี้ มีโอกาสที่ดีเนาะได้มากับดร.แสงล่า ได้ มาดูแก้วโป่งขาม ที่มีอ่าง พอดี เขาปล่อยน้ำไปทำนา ก็ มันตื้นเขินก็มีแก้วโผล่ออกมา ก็เลยผมเป็นตัวแทนของมหาวรากรพุทธญาโน ก็เชิญเหรียญแก้วเนี่ยไปประดิษฐานที่วัด ม่อนหินแก้ว และก็รีสอร์ทพรหมณี วัดห้วยเกียง ก็ <coughs> เป็นโอกาสที่ดีได้มาพบปะกับพี่น้อง บ้านแม่แกง
ช่วงที่2ของรายการน้ำใสใจจริง ผมนั้น กำลังที่จะมีปิติอันโอฬารเรื่องอะไรครับก็เรื่องราวของการที่เรานั้นอยู่ใน พุทธศาสนาและพลันที่เรานั้นมีโอกาสได้กระทำสิ่งดีๆอย่างงามๆแล้วก็มีโอกาสที่จะทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์วันนี้ครับรายการน้ำใสใจจริงช่วงที่กำลังจะนำเสนอนั้นเป็นช่วงปิติยินดีเป็นช่วงที่อิ่มอกอิ่มใจและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นเรื่องของจิตศรัทธาจิตอาสาที่จะช่วยให้ทนุบำรุงศาสนาให้ยั่งยืนยงตลอดไปในท้องถิ่นที่ตนเองอยู่และวันนี้ครับช่วงต่อไปนี้จึงเป็นกิจกรรมที่ผมเรียกว่าอิ่มเอื้อครับ
อิติปิโสภควาข้าพเจ้าจะไหว้พระอาทิตย์สเทวาเชิญเสด็จลงมา รักษาอายุข้าพเจ้าไว้ได้6 ปีเวียนรอบในราศี เมษพฤษภเมถุนกรกฎ สิงห์กันตุลพิจิก ธนู มังกรกุมมินต้องรักต้องจันต้องพระเคราะห์ตัวนอกต้องพระเคราะห์ตัวกลางต้องพระเคราะห์ตัวในต้องพระเคราะห์ตัวใดๆขอให้คุ้มเสนียดจันไร ขอให้มีชัย ยะมงคลคุ้มโทษโทสา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาข้าพเจ้าจะไหว้ พระจันทร์
เวียนเทียนคราวนี้นั้นก็เพื่อที่จะสร้างกุศลจิตแห่งความปิติ ที่สวถาโถมเข้ามาสาธุสาธุวันนี้ครับที่ชุมชนบ้านหนองตะโกที่เราเรียกว่า วัดหนองตะโกนั้นผมมีโอกาสได้เข้าไปสู่ ความรับรู้เพราะว่า มีน้องคนหนึ่งครับเป็นเจ้าของบริษัทไทยเฮลตี้จำกัดชื่อคุณปรีชาพระอบทอง คุณปรีชานั้นบอกว่าดร.แสนหล้าครับผมนั้น มีโอกาสได้มาจัดพระสร้างสิ่งดีงามให้กับท้องถิ่นของตัวเองท้องถิ่นนี้ก็คือที่เนี่ยครับที่วัดหนองตะโกอยู่ที่อำเภอตะคลีจังหวัดนครสวรรค์และนี่ครับเป็นอะไรครับก็นี่นะวันหนึ่งครับคุณปรีชาที่ใส่ชุดเขียวนี่แหละครับวันหนึ่งก็ได้มีโอกาสได้กลับเข้าไปเรียกว่าไปอิ่มอกอิ่มใจกับกิจกรรมอย่างนี้เพราะคุณ ได้มีโอกาสได้ทำบริษัททำมาค้าขายก็พอที่จะอยู่ได้ครับ วันนี้ก็กลับไปสร้างสิ่งที่ดีงามให้กับชุมชนก็คือเรื่องของการทนุบำรุงศาสนาและวันนี้ครับก็พาผมไปเจอกิจกรรมดีๆครับกิจกรรมที่ว่านี้ก็คือกิจกรรมที่ พิธีมอบพระประธานวันนี้ท่าน มีคณะ เรียกว่าทำกิจกรรมที่ ยิ่งใหญ่จริงๆเพราะเป็นกิจกรรมที่ผมนั้นเห็นแล้วปลาบปลื้มและ เรียกมีความสุขกับคนในหมู่บ้านที่เรียกว่าหนองตะโกแห่งนี้วันนี้ครับจึงแสดงบทบาทของผู้ที่จะทนุบำรุงศาสนาให้ เจริญรุ่งเรืองต่อไปและวันนี้ทุกคนนั้นพร้อมพลับและมีจิตใจที่เบิกบานต่อการที่จะรับมอบพิธีในรับพระประธานไปสู่พระอุโบสถซึ่งกำลังจะก่อสร้างวันนี้กรรมการวัดกรรมการหมู่บ้านและลูกบ้านทั้งหลายก็มารวบร้อมดวงใจหลอมรวมกันนี่ครับพระประธานที่เห็นแน่ว่าตระหง่านเป็นพยานว่าโอ้วันนี้นั้นพวกเราจะได้มีโอกาสนำท่านไป และนำท่านไปสู่สิ่งที่เป็น สัญลักษณ์ให้กับ ประชาชนได้รับรู้และคนในชุมชนได้รับรู้ว่าวันนี้เรามีพระประธานรอที่จะให้โบสถ์เรียบร้อย ต้องขอบคุณผู้ที่เป็นผู้นำก็คือประธานหรือผู้ที่เขาเรียกว่าสายบุญที่เป็นผู้นำบุญเข้ามาสู่ ยุดอยู่ใน บวรศาสนาแบบนี้ก็คือท่านเป็นสาวคนหนึ่งครับมาทั้งครอบครัวและ <coughs> ท่านเป็นคนจังหวัดนนทบุรีแต่ก็มาได้มีญาติพี่น้องอยู่ที่นี่ครับอ้าวตักบาตรกันหน่อย ช่วงแรกนี่ก็ ตอนเช้าครับทำพิธีทางพราหมณ์ มีวิธีการเวียนเทียนโอ้มากมายครับอย่างที่เห็นและตอนนี้ก็ เริ่มจะถวาย พระเขาเรียกถวายเพลงให้กับพระสงฆ์ที่มาร่วมนี่ครับคณะกรรมการทีมงานของคุณ preecha phaobkaew ที่สร้างคุณูปการได้ดีและนี่ครับฟังเสียงครับ
ตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะ
เทมิ อิมานิมยังพันเต ภัตตานิ สะ ภิกขุสังโฆ อิมานิลานิ ปฏิคันหะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้า
ประธานบุญที่นำสวด ปิติยินดีและโอฬารผ่องใสครับช่วงนี้ก็ถวายกันแล้วครับถวายเพลนะก็มีมอบทั้งอะไรจตุปัจจัยเดี๋ยวก็มีการมอบจิตครับกับท่านเจ้าคณะนะนี่ท่านก็เอาขอโทษครับท่านรองเจ้าคณะอำเภอท่านมาเป็นพิธีตอนนี้ประเคน จากนั้นครับพิธีต่อไปก็คือเบิกเรียกว่าเบิกเนตรพระประธานโดยท่าน รองเจ้าคณะอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ท่านลูกศิษย์ลูกหามากครับหลังจากนั้นก็เมื่อทำพิธีเรียบร้อยขณะนี้ครับผมมั่นใจว่าทุกๆคนที่มาอยู่ในพิธีแห่งนี้นั้นเบิกบานและ ที่เรียกว่ามองเห็นถึงสัจจะความจริงว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งดีงามสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่จำเป็นจะต้องปฏิบัติแล้วปฏิบัติเล่าปฏิบัติจนสม่ำเสมอ ตั้งใจครับสาธุนะบุญกุศลทั้งหมดที่ได้มาคราวนี้ก็เพื่อที่จะทนุบำรุงศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองและที่นี่ครับวัดหนองตะโกแห่งนี้เป็นแหล่งหนึ่งที่ เราจะต้องสร้างและรวบรวม พละกำลังต่อการที่จะทำสิ่งดีงามมีพระประธานองค์นี้แล้วครับขณะนี้รอครับรอผู้มีจิตศรัทธารอผู้จะร่วมนี่ครับโบสถ์วันนี้โบสถ์ที่หนองตะโกอยู่ในรูปร่างอย่างนี้คงต้องใช้ระยะทางระยะเวลาและใช้ จตุปัจจัยค่อนข้างอย่างมากครับต้องช่วยกันแล้วครับโอ้ปิติยินดีครับวันนี้กิจกรรมที่นำเสนอในรายการน้ำใสใจจริงนั้นเป็นสิ่งที่ผมนั้น บอกว่า ไปเก็บภาพเองไป เรียกว่าทำให้เห็นกิจกรรมจริงๆสัมผัสจริงรู้จริงและเบิกบานจริงกับกิจกรรมเหล่านี้ต้องขอขอบคุณหลักบุคคลหลายๆคนที่อยู่ใน ภาพและกิจกรรมนั้นทั้งหมดทั้งมวลนั้นคือผู้ที่ได้สร้างคุณูปการให้กับชุมชนกับท้องถิ่นในหลากหลายเรื่องในหลากหลายความคิดและหลากหลายของกิจกรรมที่ได้ทำไว้พฤติกรรมเหล่านี้สมบูรณ์ครับวันนี้ผมแสนล่าพันธดลลาท่านผู้ชมก่อนครับสวัสดีครับ